แบรนด์ไทย แบรนด์ไทยแล้วยังไงอะคะ ก็ผิวคนไทยนะ แบรนด์ไทยน่าจะเข้าใจกว่าแบรนด์ไหนในโลกหรือเปล่า มันเป็นปัญหาที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงต้องเจอนะคะ นั่นคือเรื่องของสิว ฝ้า กระ ฮอร์โมน ร่วงโรยก่อนวัย วันนี้หลินจะพาทุกคนไปเจอน้องใหม่ สอง ตัวที่ช่วยแก้ปัญหาได้ตอบโจทย์แล้วก็ตรงจุดที่สุดนะคะ ก็คือตัวเซรั่มกับครีมของเราตัวใหม่นี่ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูผ่านมุมมองของผู้ซื้อเลยนะคะ โอ้ยมันมีเยอะมากคนที่พาไปดูแบบผ่านกระบวนการนั้นนี้แต่เขาพาไปดูผ่านกระบวนการของคนที่อยากจะขายของ แต่วันนี้หลินจะพาทุกคนนะคะ ไปดูผ่านมุมมองของผู้บริโภคว่าถ้าคนอยากจะซื้อเขาจะมั่นใจได้โดยเขาเห็นอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
โรงงานเราเปิดมาประมาณมากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก และ ASEAN Cosmetic GMP จากสถาบัน ยู ไอ ซี ซี ค่ะ ซึ่งสถาบันนี้เป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญในด้านการตรวจสอบมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตครอบคลุมทั้งประเภทบริการ อาหาร และก็เครื่องสำอางค่ะ สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้อีกประการหนึ่งก็คือสถาบัน ยู ไอ ซี ซี เนี่ยเป็นสถาบันที่รับรอง ยู คาส มาตรฐานสากลที่มีคุณภาพในเรื่องของความสามารถในการปฏิบัติงาน และการบริหารจัดการค่ะ ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ที่เราได้รับนะคะ มันต่างกับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ตรงที่ ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก เนี่ยจะรับรองเฉพาะด้านเครื่องสำอางเป็นหลัก ในขณะที่ตัว ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยเขาจะคำนึงถึงบุคลากรและก็การบริหารจัดการเป็นหลักค่ะ โรงงานเรานะคะได้มีการนำเครื่องจักรแล้วก็ทีม อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ เป็นการใช้โน้ตฮาวจากประเทศเกาหลี เพื่อเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพของสินค้าของทางโรงงานเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ปัจจุบันนะคะหลินก็อายุ สี่สิบ แล้ว แล้วก็ปัญหาที่เจอคือปัญหาที่แบบมันร่วงโรยไปตามวัยผิวเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ทาครีมไม่ติด ทาครีมไม่เข้านะคะ แล้วก็ฝ้ามาหนาเข้มๆปั้งมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กระเนี่ยค่ะก็เริ่มมากระจายเต็มหน้าก็เครียดมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มคุยกับเพื่อนเริ่มถามเพื่อนนะคะ คนในวัยที่แบบย่าง สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่าแบบเราเนี่ยทุกคนก็เจอปัญหาแบบนี้หมดเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะทำให้หลินเนี่ยนะคะ เลือกที่จะผลิตสินค้านะคะ ที่มาจากนวัตกรรมระดับโลก และสารสำคัญสำคัญที่ออกฤทธิ์นะคะ เพื่อเดินทางไปแก้ไขปัญหาผิวได้ตรงจุด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือมี certificate รองรับ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่เทียบเท่ากับ counter brand แต่อยู่ในราคาหลักร้อย แล้วก็แก้ปัญหาผิววัย สามสิบสี่สิบ ได้อย่างตรงจุดค่ะ ผลลัพธ์นะคะหลังจากการใช้ชุดโปรตีนผิวเนี่ยนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ในวัยอายุแบบหลินนะคะ ก็คือในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ก็จะแบบตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ้ากระเนี่ยนะคะ จะเห็นเลยว่าจางลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกก่อนเลยว่านะคะ ไม่มีตัวไหนในโลกทำให้คุณหายขาด แต่ที่สำคัญที่สุดคือผิวคุณจะสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะแข็งแรงขึ้นค่ะ นี่คือผลลัพธ์ส่วนตัวที่วันนี้นะคะ วัย สี่สิบ แบบหลินนะคะ ได้เจอกับตัวเลยจริงๆค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ออกสินค้าตัวหนึ่งมันไม่ได้ยากหรอกนะคะ แต่การที่จะออกสินค้าตัวหนึ่งให้มันได้มาตรฐานการส่งออกด้วย แล้วก็ให้มันสามารถขายได้ยาวๆ สิบ ปีด้วยนี่แหละค่ะที่เป็นโจทย์ที่ยาก วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจมากๆเลยว่าหลินทำทุกอย่างนะคะ ผ่านมุมมองของผู้บริโภค ไม่ได้ทำทุกอย่างเพียงเพื่อแค่เราอยากจะขายสินค้าตัวหนึ่งแล้วก็จบไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณภาพและในเรื่องของการผลิตเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ มั่นใจมากๆได้เลยค่ะ